มาเดินเล่นรอบๆบ้านนะคะรอบๆอพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะ หนาว วันนี้แดดค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ มีลมพัดมาค่ะ โอ้ชัว สวัสดีค่ะ โอ้ ลมพัดแรงมากเลย <laughs> โอ้ เป็นไงคะนายอนหนาวไหม นายอนหนาวไหมลูก หนาวไหมคะ ชัว ลมมันพัดแรงอะไรขนาดนี้คะ สวัสดีทุกคนค่ะ นายอนรองเท้าหลุดเลยเห็นไหมเนี่ย นายอน so cute ขอบคุณค่ะ พามาทัวร์รอบๆบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ ไม่มีฝุ่นแล้วนะวันนี้ค่ะ เดี๋ยว หาที่ใส่รองเท้า โอ๊ย ลมพัดแรง หาที่ใส่รองเท้าให้นายอนก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ทักทายนายอนกันได้นะ
1시부터 1시까지 와야 돼요.
นายอนรองเท้าหลุดนะวันนี้ ดูดิ ทำไมรองเท้ามันหลุดนะ ใส่รองเท้าให้นายอนสักครู่นะคะ <laughs> นายอนมาเที่ยวรอบบ้านค่ะ วันนี้นางก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าอยู่บ้านมาหลายวันแล้วค่ะ ออเต้นายอน ตั้งแต่เสื้อมา3ชั้นนะคะ 1 2 แล้วก็3โอ้ย อันยองค่ะ นายอนน่ารัก สวัสดีค่ะ คุณชนกสุดาใช่ไหมคะ คุณเมเปิลบูสวัสดีค่ะ คุณเจนอักษรสวัสดีค่ะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ ทักทายนายันได้นะ อามานะจ๊ะ กักกุง นูน่าอันยอง อันนี้อันยองไงปะ <laughs>
몇 살이에요?
11개월. 11개월? 공부 끝났어? 공부 끝났어요? 네. 언니 해봐. 언니. <laughs> 빠이빠이 해봐.
네.
네, 빠이빠이. 언니 빠이빠이 해봐. <laughs> 빠이빠이. <laughs> ยิ้มให้เขาใหญ่เลยเห็นไหม มีคนมาทักทายนายันด้วยนะคะ พี่สาวนะคะ เดี๋ยวมันไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกนก ขนมผิง ชื่อน่ารักจัง คุณจิรวรรณสวัสดีค่ะ นายอนอันยอง สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คืออากาศมันหนาวมากแต่ว่านายอนอยู่บ้านมาหลายวันเลยนะคะต้องให้ลูกออกมาข้างนอกบ้านบ้างนะถ้าคือเกิดว่าอยู่ในบ้านทุกวันนางก็จะเบื่อได้นะ สวัสดีจ้านายอนคนสวย อพาร์ตเมนต์ก็จะเป็น ตึกสูงๆอะค่ะเหมือนคอนโดนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่คิดว่าลมมันจะแรงขนาดนี้ค่ะทุกคน มองใครคะ แป๊บหนึ่งนะไปแม่รู้ละ มาค่ะหนาวเหรอคะ หนาวที่ไหนวันนี้หนูใส่เสื้อมาต้องหลายชั้นนะลูกนะ อันยังเฮ้ปะ <laughs> อันยัง ไปไปเฮ้ปะอันนี้ ไปไปเออเคียบเน่ <laughs> 안녕하세요. 봐봐 만지봐. 만지봐. 괜찮아. 무서워? 웃어봐. <laughs> 누구세요? 아니, 안녕.
아, 나 애기야, 애기? 어머, 애기.
<laughs> 이건 잡 겜 나연은 안녕.
안녕.
어린이집 갔어요? 갔다 왔어요?
네네.
몇 살이에요?
5살이요.
5살? 오! <laughs> 귀여워. 이름 뭐예요?
이하윤.
이하윤? 이건 양나연. 동생 양나연이에요. 양나연. <laughs> มีคนมาเล่นด้วยเลย
아,동 생은 나연이래, 나연이.
네. 아, 몇 동이에요? 이거?
여기, 여기, 백이동.
102동?
예.
네.
아나, 이거 만지면 안 돼.
<laughs> จะกลับจับแก้มนายอนอู้
성계야!
<laughs> มีเด็กมาเล่นนะ
이승
เน่ไปไป นะ <laughs> มีคนมาเล่นกับนายอนนะคะ สวัสดีจ้าพี่ฝ้าย ไม่ตอนแรกไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้านะแต่เขาคงเห็นว่านายอนแบบตัวเล็กๆแล้วก็น่ารักก็เลยเข้ามาทักทายนะคะเด็กคนเมื่อกี้ก็น่ารักมากเลยนะตาแบบ ลูกเกาหลีเลยค่ะโอ้นายอนหนาวใช่ไหม 안녕 <laughs> 해봐. 안녕하세요. 해봐.
제 이름은 이동규예요.
이름 뭐예요?
이동규예요.
이영주 안녕하세요.
아니 이 동규예요.
해 봐.
이동규.
이동주?
아니 이동규.
아. 바이바이 해봐. 오, 좋아. 오, 좋아, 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 좋아. 좋아, 좋아. 저기 봐봐. เด็กเกาหลีก็จะน่ารักมากเลยนะคะ <sighs> นายอนหนาวใช่ไหมลูกหนาวใช่ไหมถึงแบบอยู่นิ่งๆเลยแม่เอาเสื้อให้อุ่นนะคะ กลับไปบ้านกันดีไหมเอาเสื้อมาดีกว่านะนายอนหนาวแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยว ต้องกลับขึ้นห้องแล้วเพราะว่านายอนหนาวมาก ไปเอาเสื้อลงมาใหม่นะคะไม่คิดว่าลมมันจะพัดแรงแล้วก็หนาวขนาดนี้นะเดี๋ยวนายอนจะไม่สบายค่ะ ต้องกลับไปเอาเสื้อก่อนนะคะลมแรงมากค่ะสวัสดีค่ะน้องฝ้าย บ๊ายบาย <laughs> ค่ะ ลมแรงมากแต่มีเพื่อนอยากมาเล่นกับนายอนเยอะเลยนะ โอ้ยลมแรง กับ <gasps> โอ้มาดูมันลมแรงมากเดี๋ยวนายอนจะเป็นหวัดนะคะ ชัวชัวอะไรสใส่มา3ชั้นก็ไม่รอดนะนายอนเนี่ยแม่ขอโทษนะคะเดี๋ยวแม่พาไปเปลี่ยนเสื้อใหม่เนาะ โอ้ยหนาวหนาวหนาวขนาดแม่ยังหนาวเลยลูก ไปมัดผมด้วยนายอนรำคาญผมแม่แล้ว ไม่คิดว่าลมมันจะแรงขนาดนี้นะคะ หนาวหนาวหนาว กางเกง2ชั้นเสื้อนายอน3-4ชั้นเลยนะคะก็หนาวมากไม่ไหวเลย กลับห้องแป๊บนะคะกลับบ้านก่อนนะ เฮ้ยนายอนแบบทำหน้าหนาวมากใช่ไหมลูก ดูสิ ใครในกระจก บ๊ายบายค่ะทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบายนายอนบ๊ายบายแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย โอ้โห มีการเดิน